พวกเรา
CGM48 สวัสดีเจ้า
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Cat Idol Live Session กันนะคะ
เย้
เรามาแนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะ สวัสดีเจ้านีน่าเจ้า
เย้
สวัสดีค่ะเจเจค่ะ
เย้
สวัสดีเจ้าเคียร่าเจ้า
เย้ สวัสดีเจ้าพันเจ้า
สวัสดีเจ้าสิตาเจ้า
เย้
สวัสดีเจ้าเหมยเจ้า
เย้
ค่ะวันนี้นะคะก็เราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นอดีตสจ๊วตสายการบินนะคะ ที่ผันตัวมาเป็นเชฟค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยยังติด top 5 นะคะในรายการ MasterChef Thailand Season 3 ด้วยค่ะ คนรู้ไหมคะว่าเขาคือใคร
ใครคะเฉลยหน่อย
นั่นก็คือเชฟปอนนั่นเองค่ะ
เย้ โอ้สุดยอดมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเชฟปอนค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนนะครับ
ก็วันนี้นะคะพวกเราก็อยากจะมาสัมภาษณ์เชฟปอนนะคะ เกี่ยวกับน้องแมวนะคะ ซึ่งเราอยากจะให้เชฟปอนเนี่ยช่วยแนะนำตัวน้องแมวของเชฟปอนหน่อยนะคะ ว่าแบบว่ามีตัวไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องชื่ออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เลยครับผมก็เดี๋ยวก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนแล้วกันเนาะปอนนะครับ จากผู้แข่งขันจากรายการ MasterChef Thailand Season 3นะครับผมแล้วก็ผู้แข่งขันรายการ MasterChef All Star นะครับผมอดีตสจ๊วตลูกเรือสายการบินกาตาร์เนาะก็ตอนนี้นะครับมีแมวทั้งหมด 5 ตัว แต่ว่าวันนี้ไม่สามารถเอามาทั้งหมดทั้ง 5 ตัวได้นะครับ เพราะว่าอยู่คนเดียวเดี๋ยวมันจะวุ่นวายเกินไป ก็ตอนนี้ที่มีอยู่กับตัวนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบน้องแมวสักครู่นะครับ
ได้ค่ะ
Okay.
ว้าว
นี่เลยลูกสุดที่รักตัวนี้เลย เหมือนเขี้ยวกุดไหมใครเคยดู How to Train Your Dragon ไหมเหมือนเขี้ยวกุดไหม
สีดำเขี้ยวกุดเขี้ยวกุด
แต่ตัวนี้ชื่อกอลัมนี่เป็นแมวตัวแรกของพี่ปอน ใช่ เป็นตัวแรกเลย
น้องพันธุ์อะไรคะ
ใช่
สายพันธุ์อะไรคะเนี่ย
อะไรนะครับ
เป็นสายพันธุ์อะไรคะน้องแมวกอ
อ๋อ ทุกตัวของบ้านปอนจะเป็นสายพันธุ์เป็นสกอตติชหมดเลยครับ แต่ว่ามันจะมีทั้งหูพับแล้วก็หูตั้ง ก็คือบ้านปอนจะมีหูพับ4ตัว แล้วก็หูตั้ง1ตัวครับ
ว้าวแล้วก็มีเป็นน้องคานาเมะกับน้องคิระเนาะใช่เป็นสกอตติชเหมือนกันค่ะ
ครับ ก็คือทุกคนเป็นสาวกแมวหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช
ใช่ค่ะ
่ค่ะ
สุดยอดสุดยอด
ตอนนี้ทุกคนแบบว่าเป็นทาสแมวกันหมดแล้วนะคะตอนนี้
ใช่แล้ว
ครับผม
ดูดค่ะ
ครับ
<laughs> ค่ะแล้วเชฟปอนคิดว่าเมนูไหนเนี่ยเหมาะกับสัตว์เลี้ยงของเชฟปอนบ้างคะแบบ
ขนมหวานใช่ไหม
เมนูอาหารหรือของหวานอะไรอย่างเงี้ย
ขนมใช่ไหมฮะพวกขนม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม คือจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าแมวเป็นสัตว์ที่เราไม่สามารถให้พวกขนมที่ออกแนวในแนวแบบเป็นขนมหวานได้เนาะแต่ว่าถ้าสมมติให้ปอนนิยามขนมมาสักอย่างหนึ่งที่เหมาะกับแมวที่บ้านปอนเนาะปอนก็จะนิยามเป็นพวก เหมือนเป็นพวก cotton candy แล้วกันขนมแบบพวกที่มันเป็น ทำมาจากน้ำตาลฟูๆอ่ะเพราะว่าขนแมวมันจะมีความลักษณะฟูฟ่องเนี่ยเนาะแล้วก็มันจะมีความหอมเพราะว่าแมวอ่ะด้วยความที่เป็นแมวครับแมวจะไม่ค่อย มีกลิ่น สาบก็คือจะกลิ่นค่อนข้างหอม
อืม
ก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับขนมพวก cotton candy อะไรพวกนี้ครับพวกสายไหมอะไรเงี้ยเนาะ
ว้า ว
อ๋อ
โอ
ใช่
้
คนก็จะอยากกินเหมือนกัน
จริง คนอยากกินเลย
แล้วตอนนี้
เมื่อกี้ที่อุ้มมาก็คือสายไหมสีดำ
ค่ะ ใส่ไว้สีดำสีดำ
ครับผม
ตามสีน้องตามสีน้องใชี
ส
่
ค่ะแล้ว
บ่นแล้วนะฮะแมวเริ่มบ่น
<laughs> ค่ะแล้วสำหรับเชฟปอนคิดว่าสัตว์เลี้ยงของพวกเราเนี่ยค่ะแบบมีของกินอะไรที่แบบว่า อยากจะแนะนำไหมคะ
ที่แบบน้องแมวกินได้ใช่ไหมเป็นกิน
ใช่ที่น้องแมวสามารถกินได้แล้วแบบมีประโยชน์ต่อน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่แบบพิเศษเป็นเมนูพิเศษเนาะ
จริงๆ
อืม
ที่ทานได้และมีประโยชน์ใช่ไหมใช่ปอนคิดใช่ปะปอนเคยทำอาหารออกมาให้แมวทานอยู่ครับแต่ว่าต้
โอ
อนนั้นเอาไปออกอีกรายการหนึ่งทำเป็นอาหารแบบ fine dining ให้แมวก็จะเป็นซุป
ว้าวโหสุดหรูเลยสุดหรู
โอ้ มาก
ใช่ คือได้โจทย์คือทำเป็น fine dining ใช่ปะก็คือเราเลยทำเป็น3 course menu ซึ่งจะเป็นซุปทูน่ากับนมแพะ
อ
เนาะซึ่งน้องแมวสามารถทานได้แล้วก็เมนูที่2จะเป็นทาท่าปลาแซลมอนปลาแซลมอนดิบครับแต่ว่าเป็นเกรดที่ทานแบบซาชิมิได้เราเอามาสับเนาะแล้วก็ใส่แบบพวกเราปรุงจะปรุงไม่เยอะเพราะว่าแมวก็ไม่สามารถทานอาหารที่มีรสจัดได้เพราะฉะนั้นเราก็แค่เราแทบจะไม่ได้ปรุงเลยด้วยซ้ำเราเอามาสับรวมกันแล้วเราก็ใส่ไข่แล้วเราก็เอา
ืม
blowtorch เผาให้มันมีความหอมมากขึ้น
ว้าวน่ากินมาก
อืม
ใช่แล้วก็
ได้ฟังแล้วอยากกินเองเลยค่ะ
จริง
เราก็ทำเป็น main course ก็ทำเป็นตัวแซลมอนย่างครับก็ย่างกับกระทะเฉยๆเลยแล้วก็ทำเป็นตัวถั่ว เขาเรียกว่าอะไรถั่วลันเตาที่เอาไปทำเป็นเหมือน puree เนาะเอาไปปั่นเฉยๆให้ออกมาเหมือนคล้ายๆซอสแล้วก็โรยด้วยตัวกัญชาแมวหรือ catnip นิดหนึ่งเนี้ยครับ
ว้าว
แต่ปรากฏว่า
ฟินฟินน้องแมวฟิน
อาหารน่าทานมาก
หิวมากตอนนี้
อาหารคือน่าทานมากแต่คือแมวเอาวันนั้นเอาไปออกรายการข้างนอกบ้านเขาก็เลยไม่ทานเลยสักคำเดียว
โอ้ยไม่เป็นไรแมวถ้าเป็นแมวเรา
<laughs>
ถ้าเป็นแมวเรา
เรียบเลย
แมวเราก็
ไม่คือถ้าปอนคิดว่าถ้าอยู่ที่บ้านน่ะคือแมวจะทานแต่คือเราออกไปข้างนอกเนาะแมวมันตื่นที่แล้วก็ไม่เคยแบบออกกล้องอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยเกรงๆก็เลยไม่ทานเลย
อ๋อ อื
ใช่แต่ว่าแบบไหนๆเชฟปอนก็แบบพูดเมนูอาหารที่แบบเหมาะกับแมวเชฟปอนแล้วก็เมนูที่เคยทำให้เชฟแบบเคยทำพวกอาหารแมวแล้วเนี่ยอยากจะถามว่าพวกเราแต่ละคนเนี่ยคิดว่ามีเมนูอาหารไหนที่เหมาะกับลักษณะแมวเราบ้าง
อ๋อเหมาะกับลักษณะแบบของหวานอะไรเป็น look image อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคานาเมะก่อนไหมคานาเมะ
คานาเมะหรอ คือมันเป็นสีส้มอะเนาะ
น้องมีสามสีเลยแบบ
ใช่มีสามสี
มี
นี่
คานาเมะค่ะ
อ๋อคือตัวนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะน้องอยู่ไหน น้องหลับ
หมอนน่ารักมาก
น้องหลับแล้ว
ก็เราต้องหาขนมที่มีสีส้มเนาะ เป็นอะไรดีอ่ะ
เค้กส้มเหรอ
เออเค้กส้ม
ไม่ฉันว่าคานาเมะเหมาะกับกาแฟเพราะคานาเมะชอบทำหน้าง่วง
เค้กส้มกับ
ไม่เหมาะกับคานาเมะ
ใช่
กินคู่กัน
ประมาณ
อะไรอย่าง
นี้เนาะอ่ะ
นี้
พี่สิตาล่ะ
ของคีราสิแต่คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เป็นคาราเมลเป็นรสชาติคาราเมล
โชว์แมวด้วยโชว์แมว
โชว์แมวคีราน้องเป็นสีส้มค่ะเป็นแมวส้ม
แมวส้มอีกแล้ว
ก็น่าจะเป็นอะไรที่เป็นรสชาติคาราเมลเหมาะกับคีระดีค่ะใช่เป็นเซต
ของหนูสำหรับหนูคิดว่า นี่ค่ะ อันนี้ก็คือน้องก็คือตัวขาวเลย
Ragdoll น้องเป็น Ragdoll
ใช่ค่ะน้องเป็น
Ragdoll น่ารัก
แล้วก็มีตาสีฟ้า คิดว่าน่าจะเหมาะกับพวกมาการองอะไรอย่างนี้
ว้าว princess ด้วย
ไฮโซหรูหรา
เหมาะกับพวกมาการองหรือแบบอะไรที่แบบมีความแบบฟูฟ่อง เพราะว่าตัวน้องก็จะแบบขนฟูฟ่องลอง feel เลยอะไรอย่างนี้ใช่
น้องก็เหมือนสายไหมอยู่นะ
ใช่น้องเหมือนสายไหม
เหมือนสายไหม
ใช่เลย
ใช่ค่ะต่อไปคิระ
ของฮีโร่ค่ะนี่สำหรับหนูก็คิดว่าคงจะเป็นแบบประมาณแบบสีขาวดำอะไรอย่างงี้แบบ cookie and cream เพราะน้องก็เป็นตัวสีขาวดำเหมือนกันใช่ออกแนว
โอริโออะไรอย่างงี้
ใช่
ใช่ค่ะ โอเคอ่ะสำหรับหอมนวลว่าหอมนวลรูปนี้จะแหงนหน้าหน่อยแต่ว่าน้องเป็นพันธุ์ไทยตัวเดียวเลยค่ะใช่ก็เลยคิดว่าเป็นพันธุ์วิเชียรมาศค่ะ ก็เลยคิดว่า
แมวไทยนี่อ้อนสุดแล้วครับ
อะไรนะคะ
แมวไทยอ้อนอ้อนที่สุดละแมวไทย
สุดๆใช่อันนี้ของจริงยืนยัน
อันนี้จริงเลยค่ะ
ใช่ก็แบบสำหรับหอมนวลแล้วเนี่ยหนูคิดว่าน่าจะเป็นพวกขนมไทยค่ะ แล้วก็พวกแบบมีกลิ่นหอมๆด้วยแบบตามชื่อน้องเลยหอมนวลเนี่ยค่ะแบบสีน้ำตาลครีมๆอะไรประมาณนี้ต่อไป
ค่ะก็เป็นน้องบลูซิเฟอร์นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น British Shorthair สี blue ค่ะ ก็จะเป็นแบบออกสีเทาๆ เหมือนสี charcoal อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่า
ครับผม
ถ้าเป็นขนมก็ต้องเป็นเมนูที่แบบเป็นเมนู charcoal อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเขาน่าจะเข้ากับบลูซิเฟอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
โอเค
ครับ
ใช่วุ่นวายมาก
คือทุกคนดูฟังจากเมนูชื่อเมนูแต่ละอันไฮโซนะของปอนสายไหมอยู่คนเดียวเลย
เอามา adapt กับอย่างอื่นได้ใช่ค่ะ
โอเคครับ
แล้วเมื่อกี้อีกนิดนึงก็คือเมื่อกี้เห็นว่าเชฟปอนเคยทำอาหารในรายการใช่ไหมคะที่เป็นอาหารแมวแล้ว
ใช่ครับ
เคยแบบเคยทำอาหารในรายการที่เป็นอาหารแมวแล้วเคยกลับมาทำที่บ้านไหมคะที่เป็นแบบทำให้น้องแมวกิน
เป็นแบบ daily อะไรอย่างงี้
ใช่เป็น daily
อาหารประจำ
ที่ทำให้น้องแมวทานใช่ไหมครับส่วนมากก็จะเป็น BARF BARF ก็คือจะเป็นอาหารที่เป็นอาหารดิบ
ใช่ไหมคะ
ที่ให้น้องทานใช่ น้องก็ทานอยู่นะ แล้วก็เมื่อวานเพิ่งผ่านวันเกิดของกอลัมกับด็อบบี้มาเมื่อวานเลยซื้อเป็น
Happy
Happy Birthday นะลูก ก็คือไปสั่งซื้อเป็นมันรูปทรงคล้ายๆกิมบับอะครับ แต่ว่ามันน่าจะทำมาจากพวก น่าจะเป็นปลาหรืออะไรพวกเนี้ยปอนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะแต่ก็คือมันมีกลิ่นค่อนข้างแรงเหมือนกันแต่คือรูปทรงมันคล้ายกิมบับเลย แล้วปอนก็เลยมาปักเทียนให้น้องกิน คือให้น้องทานน้องไม่ทานหรอกเราก็เลยต้องมายีใส่มือเราแล้วป้อนเนี่ยถึงจะทาน ใช่
ค่ะ
ก็อยากบอกเชฟปอนว่าเชฟปอนเป็น MasterChef ใช่ไหมคะทางเราก็มี MasterChef เหมือนกันนะคะ
เราก็มีคนหนึ่ง
ยังไม่ได้พักกันเพื่อนค่ะ แล้วค่ะ
เฮ้ยดีนะเก่งทั้งแบบร้องเพลงก็ได้เต้นก็ได้ใช่ปะทำกับข้าวได้อีกสุดยอด
เชฟประจำหอของเรา
member ของเราก็คือได้กินขนมหรืออาหารจาก
ใช่ค่ะ
เจเจนะคะบ่อยมาก
ค่ะ
สุดยอดครับสุดยอด
มีใครอยากถามอะไร
มีใครจะถามอะไรเชฟปอนไหมคะแบบความรู้เกี่ยวกับแมวแบบด้านการกินของน้องแมวอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสิตามีคำถามหนึ่งคืออยากถามเชฟปอนว่าแบบว่าอาหารที่น้องกินอ่ะมันควรจะแบบว่ารสชาติความเข้มข้นประมาณไหนเพราะว่าเคยได้ยินว่าอาหารบางอย่างอ่ะมันทำให้น้องเป็นไตน้ำตาน้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะควรทานแบบประมาณไหนอะไรยังไง
ครับผมก็อย่างของแมวปอนนะจากที่ปอนสังเกตแมวตัวเองมาก็คือบางตัวก็จะสามารถทานแบบพวกไอ้พวกตัวพวกเป็นแมวเลียเนาะเราเคยให้กันป่ะแมวเลีย
ใช่ไหมคะ
บ่อยครับตัวนะก็จะมีให้แต่คือบาฟที่ได้มาคือเป็นสกอตติชเหมือนกันขนอาจจะตัวนี้ขนยาวแต่จะมีปัญหาเรื่องลำไส้แล้วก็เรื่องค่าตับมันจะสูงมากเกินไปเพราะว่าบางครั้งคือสารเคมีในบ้านน้ำยาถูพื้นนู่นนี่นั่นแมวเผลอไปเลีย แมวเลียหรืออะไรเงี้ยครับที่ผ่านการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้มีผลกับต่อน้องแมวด้วยอะไรเงี้ยครับคือถ้าเรารักเขาอยากให้เขาอยู่กับเรานานๆเราก็ต้องเลือกให้เขาเลือกกินนิดนึง ถึงแม้บางครั้งเขาจะแบบดื้อหรือไม่ยอมกินอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันเป็นผลดีต่อเขาเงี้ยให้เขาอยู่กับเราได้นานมากขึ้นก็แล้วก็ต้องใจแข็งครับ
ใจแข็งใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเราอยากแบบฝึกให้น้องแมวเริ่มกินบาฟอย่างนี้เราต้องเริ่มยังไงบ้างคะ
บาฟเหรอครับจริงๆน้องแมวที่จะทานบาฟได้ถ้าปอนจำไม่ผิดนะต้องอายุประมาณ6 หรือ 9 เดือนขึ้นไปนี่แหละแล้วคือถึงจะทานได้
แมวเริ่มโตใช่ไหมคะ
โตแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าแมวเด็กมันจะยังมีภูมิคุ้มกันน้อยเนาะแล้วก็ อาจจะยังไม่ค่อยได้ถ่ายพยาธิอะไรเงี้ยก็คือให้กินแต่คือข้อดีของการกินบาฟอย่างหนึ่งที่ปอนรู้เลยคือหนึ่งคือตัวน้องแน่นขึ้นสองคือกลิ่นปากอะครับพวกกลิ่นปากหรือว่ากลิ่นอันไม่พึงประสงค์ในปากเนี่ยมันจะหายไปอย่างมีช่วงหนึ่งคือแมวที่กำลังโตนะครับมันก็ค่อยๆมีกลิ่นปากมากขึ้นเนาะแล้วปอนก็ให้กินบาฟปรากฏว่าพอทานบาฟเสร็จอ่ะคือตอนแรกเราไม่รู้หรอกเราไม่ได้ให้กินแต่ว่าเราเอาเขาไปอยู่อีกบ้านหนึ่งแล้วบ้านนั้นเขากินบาฟกันทั้งบ้านแล้วแมวเราก็เลยไปกินด้วยแล้วพอเรารับแมวเรากลับมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแมวเราแบบกลิ่นปากหอมขึ้นวะเขาแปรงฟันให้หรออะไรเงี้ย
โอ้ตัวแน่
ขึ้นเงี้ยค่ะ
ปอนก็เลยแบบเอ้ยน่าจะสงสัยน่าจะเป็นเพราะกินบาฟก็เลยลองกลับมาให้บาฟดูเขาก็กินอยู่ประมาณอาทิตย์เดียวเองมั้งแล้วเขาก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่เราก็เลยไม่ค่อยได้ให้แต่ก็คือกลิ่นเรื่องกลิ่นปากเลยก็หายไปอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราต้องแบบรอน้องแมวของเราแบบอายุ
รอน้องแมวเราโตขึ้นใช่
กว่านี้ก่อน
กว่านี้ก่อน
เพราะเรามีแต่แมวเด็กค่ะ
ใช่
ใช่แบบ 4-5 เดือนกันอยู่เลยค่ะแมวของพวกหนู
ใช่ ใช่ 4-5 เดือนอยู่เลย
อืม
อยากจะถามเชฟปอนว่าแบบมีอาหารคนที่แบบแมวสามารถกินได้ไหมคะ
<laughs>
กินร่วมกันอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะแบบกินด้วยกัน
แบบกินด้วยกันอะไรอย่างนี้
คนที่แมวสามารถทานได้หรอ
ไม่น่ามี
จริงๆปอนว่าถ้าสมมติว่า ไม่อะไรมากปอนว่าพวกปลานึ่งอะไรเงี้ยที่ไม่ได้ผ่านการปรุงรสเนาะเพราะปกติปลานึ่งเราก็จะบางครั้งก็จะเป็นนึ่งเปล่าๆหรือใส่แค่กลิ่นสมุนไพรเข้าไปใช่ไหมแล้วเราก็กินกับน้ำจิ้มแยกต่างหากปลานึ่งที่ไม่ได้ผ่านการปรุงอะไรเงี้ยเพราะว่าแมวน่าจะสามารถทานได้นะตัวเนื้อปลา
อื
โอ
ใช่
ม
้
ก็เหมือนข้าวแมวเคยทานกันไหมที่เป็นข้าวคลุกปลาทูอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่แต่ปอนคิดว่าเราก็ต้องให้สัดส่วนของปลาทูในระดับหนึ่งเพราะว่าปลาทูที่เราได้มาส่วนมากเป็นปลาทูเค็ม
อืมใช่
ไม่งั้นน้องก็จะน้องคือ
ใช่ใช่
สัตว์ถ้าได้รับรสชาติอะไรมากเกินไปครับมันก็จะไม่ดีต่อไตต่อระบบ
อื
ของเขาอะไรเงี้ยครับก็คือต้องระวังนิดนึง
ม ต้องให้เชฟเจเจลองฝึกทำนะคะให้น้องแมว
ใช่
เดี๋ยวเราชิมให้ก่อนแมวก็ได้
ลองกิน
ชิม
ค่ะ
ใช่
ให้ก่อน
<laughs> พวกเราชิมเอง
สรุปแมวไม่ได้กินหมดก่อน
สรุปหมดเกลี้ยง
ใช
โอเค่ค่ะ
พูดถึงเรื่องอาหารแมวอาหารสุนัขเนี่ยปอนเคยแบบไปบ้านรุ่นพี่ใช่ป่ะแล้วมันมีเป็นขนมเป็นห่อห่อหนึ่งอ่ะมันรูปร่างรูปทรงมันคล้ายกับปลาหมึกกรอบปลาหมึกบดอ่ะ
ค่ะ
ปลาหมึกอบอ่ะแล้วมันเขียนว่าอกไก่เราก็แบบเฮ้ยอกไก่แบบกรอบๆน่าจะโอเคว่ะแบบคลีนคลีนก็เลยหยิบมากินพี่เขาบอกว่าอยากกินอะไรหยิบเลยก็เลยหยิบมากิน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 ไปเกือบหมดถุงแล้วอ่ะพี่เขามาบอกว่า
ของแมว
อ้าวแม่บ้านเขามาบอกอ้าวอันนี้ของหมานะครับคุณปอน
จริงๆ member ของเราก็เคยเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นไหนเล่าหน่อย
พี่บอกอ้าว ตายแล้ว
หนูเคย
แล้วไม่แล้วดันอร่อยด้วยไงเพลินเลย
หนูเคยกินนะค่ะที่เป็นขนมแมวที่มันแบบเป็นเส้นปลาเส้นนะคะ
ปลาเส้น
ปลาเส้นแล้วแบบคือมันรสชาติเหมือนของคนเลยแต่แค่มันจืดกว่า แล้วหนูก็กินไปหลายเส้นมาก
โอ้ อิ่มเลยทีนี้
โอเคค่ะ
ไม่แต่พี่กินเสร็จคือเราไม่รู้ไงแต่คือเราพอเรากลับบ้านไปคืนนั้นพี่หอนทั้งคืนเลย
โอเคค่ะ
หอนแบบหอนดังทั้งคืนเลยพี่อะ
เชฟปอนตลกนะคะเนี่ย
ไม่แล้วทุกคนแบบพี่บอลฮะยังไม่ฮากันอีกเหรอ
ต้องใช้เวลา
ทุกคนแบบ นึกว่าการหอนปอนนึกว่าการหอนเป็นเรื่องปกติ
ไม่น่าปกติแล้วนะ
ปกติหรือเปล่า
ค่ะโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็ขอไปพักกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า
ได้เลยครับ
หน้าเนี่ยเชฟปอนจะมีภารกิจอะไรมาให้พวกเราทำกันนะคะ
ว้าว
โอเค
ไปเจอกันเบรกหน้าค่ะ
บ๊ายบาย